มาดูการวาดภาพใน ไอบิสเพนท์ กัน เริ่มจากบวกเฟรมเพิ่ม กดที่นี่เลย เอาขนาดเท่ากันเลยค่ะ 2048 คูณ 2048 เลยนะคะ แล้วเราก็ กดโอเคไปเลย มาที่หน้ากระดาษว่างเปล่านะคะ แล้วเราก็มาดูกันเลย บวกเฟรม กดเข้าตรงที่รูปกล้องนะคะ แล้วเราก็เลือกรูปภาพมา ที่เราเตรียมไว้นะ หามาเลื่อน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  เห็นแล้วเรากดเลย ขยายให้ภาพเต็มหน้าจอนะคะ นี่อย่างนี้เลย แล้วก็กดติ๊กถูก ลาก layer ลงมานะคะ อันที่1 สามารถปรับแสงได้นะคะ สามารถปรับแสงได้ แล้วก็มากดอันที่2ไว้นะคะ ย่อขยายได้ตามถนัดเลยนะคะ ว่าจะซูมเข้าซูมออก ก็ได้ ส่วนขยายเส้นนะคะ ตรงนี้ที่เราติ๊กถูกไว้ แล้วก็ปรับสีของเส้นนะคะ วาดไปเลยจ้า วาดไม่เป็นก็ค่อยๆวาดไปนะคะ วาดเป็นตัวอย่างก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ ก็ขออภัยด้วย วาดไปเลย ใจเย็นๆนะคะ เราทำด้วยมือนะคะ เราไม่ได้ใช้ ปากกาวาดนะคะ เราใช้ด้วยมือค่ะ เราก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะ วาดไปเลยค่ะ อย่างลบที่นี่นะคะ ลบลบลบไปเลย ทำไม่ได้นะ ก็ลบ วาดลบลบนี่แหละค่ะ วาดเส้นผมนะคะ วาดคิ้ว วาดคิ้วสองข้าง ไม่สวยนะคะ วาดตาเลยจ้า ตาก็ไม่เท่ากันนะคะ ก็รีบๆนิดนึง ทำจมูกนะคะ ทำจมูกเสร็จมาทำปาก ปากไม่ได้สักที ตัดทิ้งซะ มาทำมือกันเลย มือนี้ก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะคะ วาดต่อไปเรื่อยๆเลยจ้า ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆ ย้ำว่าใจเย็นๆนะคะ ทีนี้เราก็มาวาดรอยตามเสื้อนะคะ ซูมเข้าซูมออกดูว่ามันพอดีหรือยัง มันโอเคหรือยังนะคะ ซูมให้ดูเลย ปิด layer ดูนะคะว่ามันโอเคไหม มันสวยหรือเปล่า ถ้ายังไม่สวยก็ปรับแต่งได้จ้ะ นี่มันยังไม่สวยนะคะ เราเห็นตรงที่มันยังไม่สวยแล้ว เราก็ปรับแต่งได้ นี่ค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงที่มือนะคะ มันยังไม่สวยเลย แล้วก็ปรับแต่งเล็กน้อย ตามใจเรานะคะ แล้วก็ปิดดู layer อีกครั้งนะคะ โอเคแล้วลงสีได้เลย เลือกเส้นดินสอที่นี่จ้า เลือกสีตรงนี้นะ นี่เพิ่ม layer ระบายสีนะคะ กดตรงที่รูปบวก แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ จากอันที่2เป็นจากอันที่3เป็นอันที่2นะคะ เลือกกล่องสี กล่องสีหรือถังสีนั่นแหละค่ะ เลือกเลย นี่ก็เริ่มสวยขึ้นมาเรียบร้อย ผมก็เริ่มสวยแล้ว เลือกสีผิวจ้า เลือกสีผิวก็จะยากๆนิดนึง เพราะว่ามันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ ดูกัน สีไม่ค่อยสวยก็เปลี่ยนได้นะคะ นี่ดู เราเปลี่ยนนะคะ มันไม่สวย เราก็เปลี่ยนมาเป็นสีนี้ สีไข่ๆอ่อนๆนะคะ แล้วเราก็ได้แล้ว ก็สีเสื้อ สีปากนะคะ ทาไปเลย ฝึกบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็เป็น เดี๋ยวก็ได้นะคะ คิ้ว ทำคิ้ว นี่ดู นี่บันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ก็สวยอยู่นะคะ นี่เป็นไงบ้างคะ ลองไปทำตามได้เลยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ขอให้ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ